เป็นหน้าสุดท้ายอง์ปาติทินปีนี้ช้ำม,มาเกือบทั้งปีเรื่องความรักไม่ค่อยจะดีเดือนด้นว่ามันหนาวทุกทีพูดเรื่องเข้าดาวก็น่าตลกนั่งมองตัวเองที่หน้ากระจกเห็นเธอกับเขารักกันจนข้ามปีไปรักกันไกล เป็นหน้าสุดท้ายของปาฏิทินปีนี้ช้ำม,มาเกือบทั้งปีเรื่องความรักไม่ค่อยจะดีเดือนดันว่ามันหนาวทุกทีพูดเรื่องเข้าดาวก็น่าตลกนั่งมองตัวเองที่หน้ากระจกเห็นเธอกับเขารักกันจนข้ามปีเป็นรักกันไกล เป็นหน้าสุดท้ายองค์ปาติทินปีนี้ช้ำม,มาเกือบทั้งปีเรื่องความรักไม่ค่อยจะดีเดือนดันว่ามันหนาวทุกทีพูดเรื่องเข้าดาวก็น่าตลกนั่งมองตัวเองที่หน้ากระจกเห็นเธอกับเขารักกันจนข้ามปีเป็นรักกันไกล เป็นหน้าสุดท้ายของปาฏิทินปีนี้ช้ำมาเกือบทั้งปีเรื่องความรักไม่ค่อยจะดีเดือนดันว่ามันหนาวทุกทีพูดเรื่องเข้าดาวก็น่าตลกนั่งมองตัวเองที่หน้ากระจกเห็นเธอกับเขารักกันจนข้ามปีเป็นรักกันไกล เป็นนาสุดท้ายของปาติทินปีนี้ช้ำม,มาเกือบทั้งปีเรื่องความรักไม่ค่อยจะดีเดือนดันว่ามันหนาวทุกทีพูดเรื่องเข้าดาวก็น่าตลกนั่งมองตัวเองที่หน้ากระจกเห็นเธอกับเขารักกันจนข้ามปีเป็นรักกันไกล เป็นหน้าสุดท้ายอง์ปาติทินปีนี้ช้ำมาเกือบทั้งปีเรื่องความรักไม่ค่อยจะดีเดือนธันว่ามันหนาวทุกทีพูดเรื่องเข้าดาวก็น่าตลกนั่งมองตัวเองที่หน้ากระจกเห็นเธอกับเขารักกันจนข้ามปีเป็นรักกันไกล